สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี ชาแนล นะคะ เพราะว่า เช้าเช้ามา เช้าก็ไม่เช้าหรอกเนาะแต่ว่าก็สายหน่อยๆนึงอ่ะพอกำลังเหมือนกับว่าเออนกกำลังจะออกจากรังอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เหมือนชีวิตคนนั่นแหละเนาะเออแต่ละมื้อแต่ละวันก็ ไป เช้าเช้าตื่นมาก็เอาออกหุงหาอาหารทำกับข้าวไปทำงานกันแล้ว แต่นกนี่สบายนะนกอ่ะเห็นไหมเออเขาก็กินของเขาไปเรื่อยเปื่อยเขาก็อยู่ของเขาอย่างสนุกสนานเฮฮา เออเดี๋ยวเจ้านกโพบินนี่แหละนี่บินไปไกลแสนไกลแต่ว่านกพวกนี้ไม่บินไปไกลนะเดี๋ยวก็มา เนี่ยก็อยู่บนปลายเนี่ยเดี๋ยวก็มาไปไปมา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 ไปไปอยู่อย่างนี้แหละนกเนี่ยเนาะ เออเขาเขารักอยู่ตรงนี้ไงเขาสิงสถิตอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าพอเช้ามาเขาก็ออกหากินพอตกเย็นเขาก็กลับมาอะไรประมาณนี้อันอันนี้มันใช่อยู่ก็เหมือนกับชีวิตคนเรานี่แหละ อ่า มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ แล้วก็เออชีวิตเป็นครอบครัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ นี่แหละเขาเรียกว่า อยู่กันแบบฝูงชนเนาะ หรือว่าอยู่กัน แบบไหนเนาะเขาก็ เมื่อกี้ก็ พูดไม่ค่อยเป็นนะพูดง่ายๆคือพูดไม่เป็นเลยเลย พูดเป็นภาษาหลักนะไม่เป็นเลยเหอะ ถ้าจะให้พูดเฮฮาปาร์ตี้นะพูดเป็นอยู่ อยู่ตรงไหนบ้างบ้าท่อ นั่นแหละเห็นไหม ที่อยู่จุดของเขาก็อยู่ตรงนี้ เขาก็จะไปบินของเขาไป โอ้ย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  สู้เสียงนกได้ไหมเนี่ย นี่เสียงโอ้ เสียงตัดข้าวแน่เลย เดี๋ยวนี้เขาไม่เกี่ยวนะณเวลานี้ช่วงนี้เขาเป็นบางเจ้าเนาะบางเจ้าเขาก็เกี่ยวเนาะบางเจ้าเขาก็ไม่เกี่ยว แตงแดดแตงแดดแตงแดดอะไรอะไรนั่นแหละ ใครๆเขาอยู่ที่ไหนตำบลไหนแห่งหนใดเขาก็อยากกลับมาอยู่บ้านเนาะ พออายุเยอะเข้าแล้วว่าอืม ไม่ว่าใครหรอก ก็เหมือนเขาเหมือนเราแหละแต่ก่อนเราก็อยู่ซะที่ไหนละบ้าน พออยู่ตัวเราทำมาหากิน ก็กลับมาอยู่บ้านเนาะ คนเราถ้าไม่ดิ้นรนไปก็ไม่มีก็เป็นเรื่องปกติเนาะ รู้สึกว่า เสียงรถ เกี่ยวข้าวบ่เนาะบึ้มบึ้มบัมบัมอยู่แถวนั้นน่ะ ใช่แน่นอนเลย เจ้าทำอะไรกันอยู่ จุกจิกจุกจิกอยู่ข้างบนเนาะ เขาก็คงจะคุยกันอ่ะเนาะเหมือนกับพวกเราอ่ะเนาะ พวกเราอยู่เฉยๆก็ยังคุยกันเลยเนี่ยเห็นไหมเขาก็คงจะคุยกันแหละ แถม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  และแล้วก็ไปเจอตะวันทอแสง <laughs> ตะวันนี้ก็รู้สึกว่า ร้อนอุปโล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 ลาลามาแล้วมาแล้วเธอไปไหนกันมาจ๊ะ พวกเธอก็อยู่กันแบบ วุ่นวายขายกะปิมากเลยนะ อืมมีทั้งเสียงแมว เดี๋ยวจะมีอีกตัวนึงมาแล้ว ตัวดำมาเดี๋ยวตัวขาวมา มีทุกอรรถรสนะคะต้นขามเนี่ย อืมมีทั้งหมาทั้งแมวทั้งคนแหละ แค่เสียงนกนี่ก็โอ้โห เสียงนกเนี่ยเสียงคนก็ไม่ต้องพูดแล้วนี่ คุยกันใหญ่เลย สายๆหน่อยก็พากันออกหากินเนาะ พอค่ำนะเดี๋ยวพอตอนลงใกล้ใกล้ค่ำใกล้ๆค่ำทุกทีไม่ค่อยจะทันหรอก เราไปที่อื่นซะก่อนไงอยู่ตลาดซะมากกว่า บางก็เข้าบางก็ออกเนาะเป็นเรื่องปกติก็เหมือนคนเรานี่แหละ อืม ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่มีให้กับแม่จีเนาะก็ขอขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ